สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง SD 888 Channel เนาะจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมเนาะ กะ กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ 17 ถึง 23 มีนากำหนดไว้คร่าวๆ ก็เป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะบอกชาวกรกฎไว้คือเก่าว่าบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะบ่ได้ครอบคลุมกับชาวกรกฎทุกคน ก็ให้พิจารณาเป็นแนวทางก็พอเนาะบ่ต้องซีเรียสหรือบ่ต้องจริงจังอีหยังหลาย เฮามาเริ่มการงานการเงินซะก่อนเนาะแล้วค่อยไปถึงเรื่องความรัก ไพ่เงินไพ่ที่เด่นชัดเรื่องการเงินบ่ขึ้นมา แสดงว่าอาจจะทรงๆอยู่ในเรื่องการเงินบ่ได้มีอีหยังที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบ่ว่าเรื่องรายจ่ายหรือรายรับก็ทรงๆแสดงว่าบ่ว่ามี ปัญหาอีหยังชาวราศีกรกฎก็สามารถจัดการได้ว่าเถาะไปแต่ว่า ด้วยหน้าไพ่ก็จะตึงมือแน่อยู่จักหน่อยไพ่ที่เกี่ยวข้องถ้าสมมุติว่าเราจะเว้าในเรื่องการเงินเนาะราชาดาบก็จะตึงมือแน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นด้วยความที่ มีไพ่ดาบขึ้นมาเนาะ7ดาบ5ดาบเด็กถือดาบไพ่ดาบ4ใบ อาจจะถ้าเว้าถึงเรื่องเงินก็อาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆพอให้แบบว่าตึงๆมือบ่ถนัดถนีปานใดว่าเถาะไปจะใช้ฟุ่มเฟือยบ่ได้ว่าเถาะ รายจ่ายที่มาจะเกี่ยวกับหยังใดแน่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนั่นแหละพี่น้องมี10ถ้วยเข้ามา10ถ้วยเด็กถือดาบครอบครัวลูกหลาน ครอบครัวลูกหลานบริวารประมาณนั่นล่ะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นบ่ว่าจะมีปัญหาอีหยังอยู่ก็ตามแต่เรื่องการเงินเนาะมีไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมานี่มันก็บ่งบอกว่าชะตาชีวิตเฮามันกำลังจะเปลี่ยนละมันกำลังจะเปลี่ยนไปจากจุดนี้ถ้าสมมติว่าตอนนี้มันกำลังแย่แน่อยู่ บ่สบายปานใด อนาคตมันหมุนไปจากนี้มันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพอมีทางคลี่คลายแน่เนาะก็ต้อง อดทนรอ แน่จักหน่อยล่ะสามไม้เท้าอดทนรอแน่จักหน่อย ที่นี่มาว่าเรื่องงานThe World ที่ขึ้นมาแล้วก็มีไพ่สังฆราช ความสุข ความพอใจความสบายใจณตอนนี้ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าถ้าเรื่องการงานการเงินเด่นบ่ The World นี่ก็บ่เด่นบ่ได้เด่นว่างานดีเงินดีจังใดบ่ได้เด่นในลักษณะนั้นแต่ว่ามันจะเด่นในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเฮาเองว่าเฮาค่อนข้างพออกพอใจมีความสุขระดับหนึ่งล่ะพี่น้องบ่ได้เดือดร้อนหยังหลายไพ่สังฆราชที่ขึ้นมาถ้ามองเรื่องการเงินการงานก็เป็นลักษณะทอทุนล่ะ บ่ได้โดดเด่นแต่ขณะเดียวกันก็ บ่ว่ามีปัญหาหยังมาโอกาสที่ จะมีผู้ซอยเหลือผู้ให้คำแนะนำหรือแม้กระทั่งเว้าไปถึงตามประสาคนไทยเฮาเนาะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิซอยดลบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปได้ด้วยดีเนี่ยก็มีสูง เป็นไพ่เรียกได้ว่าไพ่พระคุ้มครอง บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ได้เพียงแต่ว่า มันจะบ่ได้หมายถึงว่าเฮาจะต้องเด่นไปสู่สิ่งสู่อย่างงานก็ก้าวหน้าขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมันบ่แม่นจั่งซั้นแต่ว่ามันเฮ็ดให้ บ่ว่าสิมีหยังเกิดบ่ดีขึ้นมามันก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดี ต้องระมัดระวังอีหยังแหน่เรื่องการงาน คนรอบข้างพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเด้อแล้วก็ระวังปากเจ้าของ กับระวังไอ้ความเชื่อมั่นของเจ้าของที่มันมากขึ้น เจ็ดดาบนี่ว่าบางทีเพื่อนร่วมงาน ขอใส่คำว่าอาจจะมีคนแบบว่าคอยขัดแข้งขัดขาอยู่บ่หวังดีกับเฮาปานใดว่าเถาะไปเฮาอาจจะ เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในเจ้าของสูงหาดาบขึ้นมาเชื่อมั่นแล้วก็ เชื่อว่าเจ้าของเก่ง เพราะฉะนั้นโอกาสที่เพื่อนร่วมงานคนรอบข้างจะหมั่นไส้เอาน่ะก็มีอยู่ แต่ว่าบ่ว่าจะเฮ็ดหยังก็ตามแต่ต้องระมัดระวังแน่ บางทีความเชื่อมั่นของเฮาหรือการ พูดจาที่แสดงความมั่นอกมั่นใจเกินไป มันจะทั้ง นอกจากจะขัดหูขัดตาเพื่อนร่วมงานแล้วระวังมันขัดหูขัดตาเจ้านายนำราชาดาบโดยทั่วไปอาจจะหมายถึงเจ้านายหรือหัวหน้าเฮา มีโอกาสที่จะเฮาจะไปขัดกับเพิ่น นะรอบข้างเลยเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย ขัดใจกันแล้วก็เฮาเว้าบ่ดีเดี๋ยวเพิ่นก็จะจ้องจับผิดเฮาประมาณนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการจ้องจับผิดกันนำอาจจะหัวหน้าจ้องจับผิดหมู่พวกก็คือกัน โดยความที่ไปเฮ็ดอีหยังเด่นเกินเขานั่นล่ะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้จักหน่อย การที่บ่มีปัญหาในที่ทำงานมันก็จะเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่น ใจเย็นๆว่าเถาไปบ่ว่าอีหยังก็ให้เอาธรรมะเข้าข่มยอมได้ก็ยอม ยอมได้ก็ยอมเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาหลีกเลี่ยงการโต้แย้งหลีกเลี่ยงการขัดแย้งหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเดี๋ยวมันเฮ็ดให้เบื่อเปล่าๆแล้วเฮ็ดให้งานหยุดชะงักงานบ่ไปไสมาไสบางทีเฮาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานงานบ่ไปไสหัวหน้าก็ด่าอีกแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าถ้าบ่ขัดแย้งกับหัวหน้าก็ไพ่ราชาดาบขึ้นมานี่หัวหน้าจ้องอยู่เด้ จ้องท่าจะ จัดการเฮาอยู่เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งลูกหลานบริวาร หรือลูกน้องจะบ่ค่อยเชื่อฟังเพราะฉะนั้นก็เวลามอบหมายงานหรือสั่งงานอิหยังก็ตามติดแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง10ถ้วยก็คือบอกไปเมื่อกี้ว่าเป็นเรื่องของครอบครัวหรือบางที่ถ้าในแง่เรื่องของการทำงานอาจจะหมายถึงว่าบางที่เฮาอาจจะปล่อยปละละเลยเกินไปปล่อยปละละเลยในลักษณะที่ว่า คิดว่าอ๋ออันนี้บ่เป็นหยังดอกอันนี้บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นความกระตือรือร้นบ่หลายปานใด มันอาจจะเฮ็ดให้เกิดปัญหาให้มาให้เฮาแก้ไขทีหลัง ปัญหาจุกจิกมาให้เฮาได้แก้ไขทีหลังประมาณนั้น แล้วก็มีไพ่ราชาถ้วยขึ้นมานำ ราชาถ้วยเป็นไพ่ถ้วยคือกันกับ10ถ้วยนี่ล่ะ พอไพ่ถ้วยขึ้นมามันจะบ่งบอกว่าบางทีเฮาบ่ค่อยเข้มงวดนะ เฮาบ่ค่อยเข้มงวด เพราะฉะนั้นงานที่ออกมาหรือผลงานที่ออกมา มันก็เป็นไปตามที่ว่าเฮาปล่อยปละละเลยนั่นล่ะ งานควรจะดีกว่านี้มันจะบ่ดีแฮงเพราะว่าเฮาบ่เข้มงวดและเฮาบ่เด็ดขาด เพราะฉะนั้นก็ ราชาถ้วยก็ถือซะว่าเป็นคำเตือนนำเนาะ การที่เฮาซอยเหลือคนอื่นเฮามีน้ำอกน้ำใจซอยเหลือผู้นั้นผู้นี้เห็นอกเห็นใจคนอื่นมันก็ดีอยู่แต่ว่าถ้าเพิ่มความเด็ดขาดเพิ่มความเข้มงวดเข้าไปจักหน่อย เอาความเข้มงวดมาจากไอ้ราชาดาบนี่ มาประกอบกันใส่กับความเป็นราชาถ้วยของเฮามันจะเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็งานก็ออกมาตามที่เฮาต้องการเนาะ สามไม้เท้าก็ต้องได้รอคอยในจักหน่อยคือบางที่ใจเฮาอาจจะต้องการให้งานมันก้าวหน้าไป เร็วๆแน่หรือเฮาคาดหวังความสำเร็จของงานอยู่แต่ว่า ขอบอกว่ามันยังความสำเร็จงานยังมาบ่พอยังมาบ่ถึงเฮานะ ไพ่ราชาถ้วยก็คือกันบางที่สิ่งที่เฮาหวังมันจะยังมาบ่ถึงเพราะฉะนั้นต้องรอจักหน่อยต้องใจเย็นๆเนาะ เอาละกับราศีกรกฎการงานการเงินก็ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่ามีความสุขความพอใจระดับหนึ่งคือว่าละ The World ไพ่สังฆราชหรือแม้กระทั่งราชาถ้วยเป็นความพอใจในสภาวะปัจจุบันเฮาอาจจะบ่ได้เด่นบ่ได้ดีมากเกินไป ถ้าเทียบกับคนอื่นอาจจะบ่ได้ดีส่ำคนอื่นแต่สำหรับตัวเฮาเองเฮาพอใจระดับนี้ก็โอเคแล้วเนาะ เอาละ ความรักคนโสดที่นี่ ความรักคนโสดเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อด้วยจ้ะ ความรักคนโสด1ดาบ3เหรียญ6ถ้วย The Devil โอ้มีเรื่องยังคาใจกับคนรักเก่าบ่ชาวราศีกรกฎ4เหรียญ The Star 8ไม้เท้า1เหรียญ ราชาถ้วย ราชินีพระจันทร์ เอาละคนโสดกรกฎ คนโสดกรกฎ กำลังมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าตัดสินใจยังบ่ได้นะตอนนี้หนึ่งดาบ ยังบ่กล้าหรือยังบ่มีความเข้มแข็งพอ ยังบ่เด็ดขาดยังบ่เข้มแข็งพอที่จะตัดสินใจเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของ หนึ่งเหรียญ โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต โอกาสใหม่ๆมีคนเข้ามา แล้วก็ คนที่เข้ามาอาจจะมีการแสดงออกที่ค่อนข้างชัดเจนว่าชอบเราอยากขอโอกาสจากเฮาแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเข้ามาแบบเร่งด่วน เข้ามาแบบกระทันหันโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งตัว แปดไม้เท้าค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างเร็ว อาจจะเป็นชาวราศีกุมเนาะเข้ามาอาจจะเป็นมังกร พี่น้องหรืออาจจะเป็นชาวกรกฎพิจิกมีนหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นไม้นะเป็นไปได้โดยไพ่ราชาถ้วยเป็นต่างชาติเป็นพ่อไม้แม่ไม้อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันคนที่เคยมีครอบครัวแล้วประมาณนั้นลักษณะผู้ใหญ่ใจดีประมาณนั้นล่ะ อาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์นี้ซึ่งเฮายังบ่ตกลงนะยังบ่ตกลงว่าจะคบ เพราะหยังเพราะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ หกถ้วยกับ The Devil มันเป็นเรื่องของ ความรักเก่า หรือคนรักเก่า ที่ชาวกรกฎยังสลัดบ่หลุดพี่น้อง The Devil นี่มันยังยึดติดอยู่กับคนคนนี้ยึดติดอยู่กับความรักครั้งนี้อยู่สำหรับบางคนอาจจะยังพูดคุยกันอยู่ด้วยซ้ำสามเหรียญอาจยังมีการพูดคุยยังมีการติดต่อกันอยู่ พี่น้องอาจจะติดต่อในฐานะเพื่อนก็เป็นไปได้คือกันนะ สามเหรียญมันเป็นเรื่องหรืออาจจะด้วยความที่ว่าบางคนอาจจะอยู่ ที่ทำงานเดียวกันแต่ว่าเลิกกันแล้วหรือบางคนอาจจะยังต้องประสานงานกันเรื่องงานหรืออีหยังก็ตามแต่ยังมีการพูดคุยกันอยู่อาจจะในฐานะเพื่อนคือบอกเมื่อกี้แต่ว่า ในความรู้สึกของชาวราศีกรกฎแล้ว มันก็ยังมากกว่าเพื่อนอยู่เหมือนเดิมหกถ้วยกับ The Devil มันยังยึดติดกันอยู่เฮายังสลัดบ่หลุด แล้วก็สี่เหรียญก็เป็นคล้ายๆกับว่า ลึกๆแล้วก็ยังบ่อยากสลัดนำแหละ ลึกๆแล้วยังบ่อยากสลัดคนเข้ามาใหม่ก็บ่ได้ว่าจะบ่สนใจนะ ก็ดูอยู่ก็เปิดรับเข้ามา เนาะก็เปิดรับเข้ามาเพียงแต่ว่า The Star นี่ ความรู้สึกตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีสองคนเข้ามาอยู่ในใจ สำหรับคนรักเก่านี่อาจจะบ่นับก็ได้เพราะว่าบ่รู้ว่าเขามองเฮาจั่งใด หรือบ่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกหรือบ่เพราะว่าณตอนนี้มองว่าตัวเฮาเองนะเฮายังบ่ปล่อยเขาไปเฮายังตัดเขาบ่ได้ เฮาก็เลยยังยึดไว้อยู่ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ที่เข้ามาเนาะพี่น้อง แต่ว่าถามว่า มีความทุกข์ใจบ่บ่ The Star ชาวกรกฎรู้สึกก็มีความสุขตามอัตภาพนั่นล่ะมีความสุขตามอัตภาพแบบคนโสด เพียงแต่ว่าความรู้สึกณตอนนี้ก็มองเห็นอยู่มองอยู่ว่าสิ่งดีๆรอเฮาอยู่ข้างหน้าอยู่ เพียงแต่ว่า ยังบ่อยากผูกมัดอีหยังกับไผณตอนนี้ก็ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินนั่นล่ะเพียงแต่ว่า ใจก็อยากตัดสินใจอยู่ดอกว่าจะเอาจั่งใดดีกับความสัมพันธ์ จะคบไผจะตัดคนเก่าหรือจั่งใด มีราชินีพระจันทร์ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายราชินีพระจันทร์นี่เป็นอารมณ์ที่ตัวเองก็บ่มั่นใจดอกว่าเจ้าของรู้สึกจั่งใดความรู้สึกเจ้าของก็บ่รู้คือกันมันเป็น มือเป็นเว็นอยู่ราชินีพระจันทร์ ยังลังเล ลังเลแล้วก็ ความสัมพันธ์ต้องใช้คำว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อน ความรู้สึกก็ค่อนข้างจะซับซ้อน หาคำตอบให้เจ้าของก็บ่ได้เพราะฉะนั้นก็ในเมื่อเฮายังโสดอยู่เนาะเฮายังโสดอยู่เฮาจะคุยพร้อมกันสองคนก็บ่เป็นหยังดอกควบไว้กักความสัมพันธ์ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจก็บ่มีผู้ใดว่าอิหยังเนาะเพียงแต่ว่าก็ ถ้าตัดสินใจได้เร็วก็ดี มันจะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะชัดเจนเร็วเนาะความสุขที่เฮามีมันก็จะเต็มที่บ่แม่นความสุขที่มีแบบกักๆเพราะว่าจริงๆ The Star นี่ต้องใช้คำว่าบางทีในเรื่องของความรักเก่านี่มันก็อาจจะบ่ได้หมายถึงความหวานชื่น หรือเฮาอยากกลับไปคืนดี อาจจะบ่ได้หมายถึงลักษณะนั้นก็ได้ แต่หมายถึงว่าตัวเฮาเองเฮายังรู้สึกว่าเฮาเข็ด เฮาย้านเฮาถูกหลอกอีก นึกออกบ่อาจจะเป็นความรู้สึกเข็ดก็ได้ ย้านคนที่เขามาใหม่นี่ ย้านเขามาหลอกเฮายิ่ง บางคนอาจจะเป็นพ่อหม้ายหรือแม่หม้ายเข้ามาหรือเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเป็นชาวต่างชาติประมาณนี้เฮาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะถ้าว่าเป็นหม้ายเขาเลิกกับแฟนแล้วยังไพ่ปีศาจนี่ในความหมายหนึ่งอาจจะเป็นความกังวลของเฮาเองที่เฮาคิดว่าเฮาย้านเฮาถูกหลอก แต่ก็ถือว่าระมัดระวังไว้นั่นดีแล้วนะระมัดระวังไว้ดีแล้ว ถือว่าไพ่ขึ้นมาเตือนเฮาในอีกความหมายหนึ่ง ว่าคนที่เขามาเขาชัดเจนกับเฮาบ่มีนอกมีในมีลับลมคมในหรือบ่หรือว่าเขามาเพื่อที่จะหลอกลวง เพื่อเขามาเพื่อที่จะเอารัดเอาเปรียบเฮาหรือบ่ก็ให้พิจารณาเบิ่งดีๆ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮาดูดีๆแล้วแล้วก็ พิจารณาตัดสินใจคนใหม่ที่เข้ามาหนึ่งเหรียญที่ขึ้นมานี่ก็อาจจะหมายถึงว่าถ้าเฮาตัดสินใจได้แล้ว โอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ไกลๆเลยเนี่ยก็มีสิทธิ์คือกัน ทั้งหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญพัฒนาให้มั่นคงไปได้เนาะสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎก็เบิ่งไปนี่ละเนาะเอาจนเฮาชัดเจนในใจเจ้าของว่าเฮาต้องการหยังเฮาฮักไผเฮาจะไปทางใดแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้บ่ต้องรีบร้อน เอาละคนมีแฟน คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยเนาะชาวราศีกรกฎ จะมีไพ่เฮาแล้วก็ไพ่เขาเนาะซึ่งอาจจะสลับกัน สลับกันได้หรือก็จะตรงเป๊ะๆตามแถวบนแถวล่างคือเก่าละ ถ้าผู้พึ่งเขามาเบิงกะพิจารณาเบิงเนาะจ้ะเนาะแถวบนแถวล่างอาจจะสลับกัน แถวบนราชินีไม้เท้าแถวบนนี้ให้เป็นชาวกรกฎเอง9เหรียญ10ดาบ6ไม้เท้า เฮอร์มิต เดี๋ยวดูแถวล่างที่นี่แถวล่างคนที่ชาวกรกฎคุยนำอยู่ตอนนี้4ไม้เท้า8ไม้เท้า7ไม้เท้า5ไม้เท้า เด็กถือดาบ ชาวราศีกรกฎ รู้สึกว่าอาจจะคนที่จะเข้ามาคุยหรือที่ข้างเฮาคุยอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นราศีกันเนาะ อาจจะเป็นราศีกันอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้คือกัน ถามว่าความสัมพันธ์มีปัญหาบ่เนาะ มองว่าอาจจะมีปัญหา เพราะว่าชาวราศีกรกฎ10ดาบขึ้นมา มีเรื่องที่ต้องเสียอกเสียใจอยู่ ตอนนี้มีเรื่องเสียอกเสียใจแล้วก็ค่อนข้างจะผิดหวัง มันบ่เป็นไปตามที่คิดชาวราศีกรกฎเองนี่ราชินีไม้เท้านี่ถือว่าถามว่าจริงจังกับความสัมพันธ์นี่บ่จริงจัง เอาจริงเอาจังแล้วก็มีความต้องการมีความ พยายามจะเฮ็ดให้มันไปได้ดีที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะ พอการกระทำจริงๆของเฮาอาจจะมีเวลาให้ความสัมพันธ์บ่หลายงานเยอะนะพี่น้องงานเยอะเวลาให้ความสัมพันธ์บ่หลายแล้วก็ ความสัมพันธ์จะบ่เป็นลักษณะหวานแหววอะนะเพราะว่ามีไพ่ฤาษีขึ้นมานำ ไพ่ฤาษีแต่ฝ่ายอีกฝ่ายนี่มีเด็กถือดาบขึ้นมาสำหรับบางคู่อาจจะมี ความแตกต่างกันในเรื่องของอายุอาจจะห่างกันพอสมควรก็เป็นไปได้คือกันไพ่ฤาษีขึ้นมาแถวบนนี่มองว่าเวลาที่มีให้ความรักก็บ่หลายในขณะเดียวกันความสนใจที่มีให้ความรักก็บ่หลายปานใดคือกันมีแนวโน้มว่า ค่อนข้างจะปล่อยไปเรื่อยๆนะ หกไม้เท้าปล่อยไปเรื่อยๆ ไปทางใดก็ได้ <laughs> ไปทางใดก็ได้ จะพัฒนาเร็วพัฒนาช้าก็แล้วแต่ปล่อยไปเรื่อยๆบ่ค่อยได้มาบ่ค่อยมีเวลามา ใส่ความพยายามว่าโอ้นี่ให้มันดีขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้นะ แล้วก็10ดาบกับ9เหรียญนี่ สำหรับบางคู่ชาวกรกฎอาจจะ เพิ่งผ่านการทะเลาะเบาะแว้งกันมาก็เป็นไปได้กะผ่านการทะเลาะเบาะแว้งที่ค่อนข้างจะรุนแรงจนอาจจะ เฮ็ดให้มีระยะห่างเกิดขึ้นระหว่างสองคน ทั้งฝ่ายนี้เนาะสี่ไม้เท้าถือว่าความรู้สึกของฝ่ายนี้ก็มั่นคงพอประมาณ แต่ว่าถามว่าถ้ามองในแง่ความสัมพันธ์เป็นจั่งใดความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งนิ่งอยู่ระดับนี้เติบหนึ่งแล้ว แปดไม้เท้าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยกระทันหัน อาจจะเป็นเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งนี่แหละที่ว่าคาดบ่ถึงว่ามันจะทะเลาะเบาะแว้งออกมาแล้วก็บานปลายไปจนเฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียอกเสียใจค่อนข้างหลายหรืออาจจะมีการทิ้งระยะห่างเว้นระยะห่างระหว่างกันก็เป็นไปได้คือกัน ห้าไม้เท้านี่เป็นเรื่องของความขัดแย้งเลยความขัดแย้งแบบ ถามว่ารุนแรงบ่บ่รุนแรง ความขัดแย้งนี่บ่รุนแรงแต่ มันอาจจะบานปลายได้ด้วยที่ว่า คุยกันขัดข้อกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วเคลียร์บ่ได้มันก็เลยเฮ็ดให้บานปลายก็เป็นไปได้คือกันอันนี้ เจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้านี่เมื่อยอยู่แล้วแต่ว่า เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาฝ่ายนี้นี่มองว่าฝ่ายนี้พยายามนะพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อให้ได้ แล้วณตอนนี้ฝั่งนี้เด็กถือดาบเพิ่นก็ มีความรู้สึกว่าอยากจะเคลียร์แหม อยากจะเคลียร์อยากจะคุยอยากจะมาคุยกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าตอนนี้มันมีปัญหามีเรื่องคาอกคาใจอยู่ ที่บอกว่าทิ้งระยะห่างเพราะว่าเก้าเหรียญนะมันเป็นเรื่องเป็นไพ่ของคนโสดเป็นไพ่ของการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างอิสระ บ่ค่อยได้ยึดติดกับอีกฝ่ายหนึ่งอะนะ มันก็เลย พอมี10ดาบขึ้นมานำก็เลยมองว่าบางที่อาจจะ มีการเว้นระยะห่างสำหรับบางคู่เว้นระยะห่างอาจจะเจอกันบ่บ่อย ช่วงนี้เจอกันบ่บ่อยมีการ เป็นความรู้สึกคล้ายๆกับว่า เป็นกึ่งแฟนกึ่งเพื่อนอยู่บ่หั้นนะกึ่งแฟนกึ่งเพื่อน ราชินีไม้เท้านี่ก็ ความเป็นเพื่อนก็สูงสูงอยู่ในไพ่ใบนี้ ฮักอยู่เป็นแฟนอยู่แต่ว่ามันหังเป็นความรู้สึกเป็นคือหมู่อะนะ ไพ่ฤาษีคือกันเป็นความสัมพันธ์แบบกึ่งแฟนกึ่งเพื่อนความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่อะนะ เก้าเหรียญก็เป็นความมีอิสระกึ่งแฟนกึ่งเพื่อนจังใดจังหนึ่งมันเป็นทรงบ่สมบูรณ์แถมมี10ดาบขึ้นมานำก็เลยมองว่าบางคนบางคู่อาจจะเพิ่งทะเลาะกันรุนแรงมานั่นแหละแต่ว่าฝ่ายนี้อยากคุยอยากเคลียร์นะ ฝ่ายนี่ก็กำลังพยายามที่จะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของอยู่ พยายามจะถามใจเจ้าของว่าจะเอาจั่งใดดีกับความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มเนาะ The Hangman ก็สิบ่คาราคาซังไปจักอีกเติบหนึ่งอยู่บ่ The Hangman นี่ส่วนใหญ่แล้วคำตอบจะยังบ่ได้แหม ยังต้องได้อดทน ได้อดทน ได้รอคอยอยู่กับสภาวะนี้ แบบอึดอัดแน่นะ พี่น้องขอใช้คำว่าอึดอัดอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัด แต่ว่ามันสิไปข้างหน้าก็บ่ได้ พี่น้อง สิไปข้างหน้าก็บ่ได้ จะยังบ่มีการพัฒนา หรือยังมองว่ายังเคลียร์บ่ได้แหม เดี๋ยวดูไพ่ใบต่อไปดูมีโอกาสเคลียร์กันได้บ่ เพราะว่าอึดอัดอยู่เด้ The Hangman น่ะมันบ่ไปไสมาไส คำตอบก็บ่ได้ ราชินีดาบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องการความชัดเจนคักๆเลย มันจะชัดเจนได้บ่ล่ะ เพิ่นซีเรียสนะ ราชินีดาบเมถุนตุลกุม เพิ่นค่อนข้างซีเรียส ต้องการความชัดเจน ต้องการว่าจะเอาจั่งใดก็บอกมา ถามว่าใจร้อนบ่ก็ใจร้อนอยู่ คิดหลายนำ จริงจังกับความสัมพันธ์มาก ราชินีเหรียญ อีกฝ่ายหนึ่งก็สิมีเวลาอยู่บ่ ราชินีเหรียญเพิ่นโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน สิมีเวลามาคุยมาเคลียร์เรื่องนี้บ่ สิบ่มีแนวโน้มว่าสิวางไว้ปล่อยไว้ เอาแต่มันสิเป็นไปบ่ล่ะ สี่ถ้วย ก็สิยังน่าเบื่อหน่ายยังนิ่งๆจั่งซี้เด้อ สี่ถ้วยยังบ่มีผู้ใดว่าจั่งใดแหม พี่น้อง สี่ถ้วยยังเป็นทรงซื่อลืออยู่หั้นนะ <laughs> นึกออกบ่ เป็นทรงซื่อลืออยู่ บ่มีการตัดสินใจอิหยังทั้งสิ้นทั้งปวง โอ้ย หกดาบ บ่มีหยังดอก หกดาบได้รอกันไปเรื่อยๆ หกดาบนี่ ได้ใช้เวลาอย่างเดียวเลย พี่น้อง ใช้เวลาอย่างเดียว ไม่มีความกระตือรือร้นอะไรเลย บ่รู้ว่าฝ่ายใดนะ เป็นฝ่ายที่บ่กระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหา บ่กระตือรือร้นที่จะคุยที่จะเคลียร์ มีแนวโน้มว่าจะปล่อยให้มันเวลามันผ่านไปจั่งซี้ละ แล้วเดี๋ยวแบบว่าต่างคนต่างอารมณ์เย็นดี หรือว่าให้ความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆจั่งซี้ เอาแต่สิเป็นไป แต่ถามว่าถ้าเวลาผ่านไปปัญหาจะลดลงบ่ ปัญหามีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายนะ ไพ่หกดาบ ปัญหาจะน้อยลงเรื่อยๆล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอาจจะเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างอารมณ์เย็น ต่างคนต่างไปประเมินสภาพจิตใจของเจ้าของแล้ว อารมณ์เย็นลง แล้วก็มุมมองในความสัมพันธ์ ความรู้สึกของเจ้าของอาจจะชัดเจนขึ้น มีคำตอบขึ้น เพราะบางทีการเร่งรีบเกินไปก็อาจจะเฮ็ดให้คิดหยังบ่ออกเนาะ คิดหยังบ่ออก จักสิเฮ็ดจั่งใด แล้วก็ไว้จั่งซี้ละ ประมาณนี้ มองว่าต้องใช้เวลาอย่างเดียวเลยว่า ให้เวลาซอยว่าเถาะไป แล้วก็หกดาบอีกความหมายหนึ่งนะ ทนบ่ได้ก็ออกไปจากความสัมพันธ์ สำหรับบางคน ถ้าบางคนที่ปัญหา มันหนัก เพราะว่าไพ่10ดาบที่ขึ้นมานี่สำหรับคนคนหนึ่งแล้ว อาจจะรู้สึกผิดหวังค่อนข้างมาก แต่ว่าไอ้เลเวลความผิดหวังของชาวกรกฎแต่ละคนมันจะบ่ซ้ำกันเนาะรายละเอียดยิบย่อยมันจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน แล้วก็แฟนแต่ละคนก็คนละราศีเนาะมันจะบ่คือกันคักดอกแต่ว่าอันนี้เราก็มาเว้าถึงแนวโน้มกันของอารมณ์ความรู้สึกจะได้เตรียมรับมือได้เนาะ กับปล่อยไปเรื่อยๆนี่ล่ะ บางคนถ้าทนบ่ไหวว่าปัญหาหนักก็ออกมาซะจากความสัมพันธ์ซะก่อนแล้วสิเกิดอีหยังขึ้นก็ค่อยว่ากันไปถ้าสมมุติว่าเฮาตัดสินใจได้นะแต่ถ้าตัดสินใจบ่ได้จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะก็อดทนเอาซะก่อน อดทนเอาซะก่อนให้เวลาผ่านไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปเอง ทุกอย่างต้องได้รอ ไพ่สังฆราช ก็ต้องได้ปล่อยวางล่ะพี่น้องไพ่สังฆราชต้องได้ปล่อยวาง สิได้เอาธรรมะเข้าข่มบาดนี้อย่าไปคิดนำมันอีหยังหลายอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ถือซะว่าบ่ว่า เหตุการณ์หยังจะเกิดขึ้นก็พยายามเตรียมพร้อมรับมือด้วยใจเย็นๆมันบ่มีอีหยังหลวงหลายดอก3ถ้วย6เหรียญ6ถ้วย อาจจะต้องให้มันมีความ เท่าเทียมกันแน่ในความสัมพันธ์อาจจะต้องรอต้องประเมินเบิ่งก่อนว่ามันคุ้มหรือบ่6ถ้วยนี่มันเป็นเรื่องของรักต่างวัยคือบอกไปรักต่างวัยหรือเรื่องของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับซึ่ง6เหรียญขึ้นมาอาจจะมีความบ่เท่าเทียมในการเป็นผู้ให้และผู้รับ ผู้รับก็รับอย่างเดียวผู้ให้ก็ให้อย่างเดียวซึ่งอาจจะเกิดปัญหาได้ในความสัมพันธ์สำหรับบางคู่เพราะฉะนั้นก็ ถ้าได้พูดได้คุยกันก็พยายามปรับตรงนี้นำถือเป็นคำแนะนำเนาะพี่น้องถือเป็นคำแนะนำและอีกความหมายหนึ่งอาจจะมาประเมินเบิ่งก็ได้ว่า มันคุ้มค่าสำหรับที่เราจะรอคนคนนี้คุ้มค่าสำหรับ ความอดทนของเราที่จะไปต่อบ่ความเสียสละหลายสิ่งหลายอย่างของเราสำหรับความสัมพันธ์ ก็ให้ถามเจ้าของเบิ่งเนาะ3ถ้วยนี่ถือเป็นคำแนะนำกันแล้วกันว่า พยายามหากิจกรรมทำร่วมกันให้มันไป จะไปรอดต้องมีการทำกิจกรรมร่วมกันแน่หาเวลา แล้วก็อีกความหมายหนึ่งมองว่า3ถ้วยมันเป็นเรื่องของมิตรภาพเนาะพี่น้องแล้วไพ่สังฆราชมันก็จะมีความเป็นเพื่อนสูงในนี่สำหรับบางคน ความเป็นเพื่อนบ่แม่นบ่สำคัญความเป็นเพื่อนก็สำคัญถ้าสมมุติว่ามันยังต่อกันยากอยู่เฮาอาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ ถ้ามีปัญหาหนักนะก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกก็ได้คือกันนะ สามถ้วยมีโอกาสพัฒนาบ่มีโอกาสพัฒนาไปจนแต่งการแต่งงานเลย ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ามันมีความเป็นเพื่อนมีมิตรภาพที่ดีอยู่ในไพ่ใบนี้อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันอาจจะบ่ต้องไปคาดหวังอีหยังหลายค่อยๆเบิ่งกันไปค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์เร็วเกินไปก็ได้แปดไม้เท้านี่อาจจะพัฒนาเร็วเกินไป มันก็เลยข้ามขั้นตอนไปจักหน่อยก็เป็นไปได้คือกัน ที่นี่สำหรับบางคน โดยความที่ไพ่เปิดขึ้นมาบางที่สำหรับบางคนอาจจะมีกรณีนี้เกิดขึ้นบ่แม่นทุกคนนะอันนี้ต้องบอกไว้เพราะว่ามันมี3ถ้วยขึ้นมาเนาะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่อง คนรักเก่าเข้ามานำก็เป็นไปได้ที่เฮ็ดให้ เกิดปัญหา อาจจะมีการทำลายจิตใจกันหรือทะเลาะกันอาจจะเป็นการทะเลาะกันด้วยความหวาดระแวงเรื่องคนรักเก่าใครบางคนอาจจะเพิ่งเจอกับเพื่อนเก่าหรือไปกินข้าวกับคนรักเก่าแฟนเก่ามาโดยที่ว่าจริงๆอาจจะเป็นไปกินในฐานะเพื่อนนั่นล่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะหรือคุยกันก็คุยในฐานะเพื่อนนั่นล่ะแต่มันก็เป็นคือการว่าเขามาแทรกเฮ็ดให้อีกฝ่ายนึงมองรู้สึกบ่ดีหรือลึกๆแล้วในใจของคนคนนี้เพิ่นอาจจะรู้สึกยังรู้สึกว่า มีความรู้สึกให้คนรักเก่านำก็ได้แล้วก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาจังใดดีอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันสำหรับบางคู่สำหรับบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคู่นะ บ่แม่นว่าจะมาเว้าให้แตกแยกเด้อก็เว้าไปตามไพ่ลักษณะนี้นะพี่น้อง กะเบิ่งๆกันไปนี่ละ อาศัยเวลาผ่านไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจะคลี่คลายไปเองบ่มีคำตอบอีหยังที่มาเร็วทันใจเฮาเนาะต้องได้ใส่ความอดทนและการรอคอย ไผทนบ่ไหวกะ ตัดสินใจในสิ่งที่เจ้าของจะมีความสุขและก็สบายใจที่สุดก็แล้วกันจังใดก็เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎเนาะบ่ว่าการงานการเงินหรือความรัก สัปดาห์นี้ก็คือจะประมาณนี้เป็นแนวทางก็พออาจจะบ่ได้ครอบคลุมทุกคนสัปดาห์หน้าค่อยมาเช็คดวงกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนละสวัสดีจ้า